คุณเคยสงสัยไหม ทำไมอิสลามถึงต้องกำหนดให้เราถือศีลอด บางคนอาจมองว่าการอดอาหารเป็นเรื่องยาก แต่คุณรู้หรือไม่ว่าวิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่า การถือศีลอดมีประโยชน์ต่อร่างกายและจิตใจอย่างมหาศาล นี่คือหนึ่งในหลักฐานของความเมตตาของอัลลอฮ์ที่ทรงกำหนดสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเรา แม้ในสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นการเสียสละก็ตาม การถือศีลอดช่วยล้างสารพิษในร่างกาย นักวิทยาศาสตร์พบว่าเมื่อเราหยุดกินอาหารเป็นเวลาหลายชั่วโมงร่างกายจะเข้าสู่กระบวนการออโตฟาจี ออโตฟาจีคือกระบวนการที่เซลล์กำจัดของเสียและซ่อมแซมตัวเอง ช่วยลดการสะสมของสารพิษ และป้องกันโรคต่างๆ เช่น มะเร็ง และอัลไซเมอร์ ทำให้ร่างกายของเราสะอาดขึ้น และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ อัลลอฮ์กำหนดให้เราถือศีลอด ไม่ใช่เพื่อให้เราลำบาก แต่เพื่อให้ร่างกายของเราได้ฟื้นฟู การถือศีลอดช่วยลดน้ำหนัก และปรับสมดุลฮอร์โมน เมื่อเราถือศีลอด ร่างกายจะเปลี่ยนจากการใช้พลังงานจากน้ำตาล มาใช้ไขมันที่สะสมอยู่แทน ช่วยลดไขมันส่วนเกิน และทำให้น้ำหนักลดลงอย่างเป็นธรรมชาติ ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนอินซูลิน ลดความเสี่ยงของโรคเบาหวาน กระตุ้นโกรทฮอร์โมน ทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น เราอาจมองว่าการอดอาหารทำให้เราอ่อนแอ แต่ความจริงคือมันทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นต่างหาก การถือศีลอดช่วยลดความเครียด และทำให้จิตใจสงบ นักวิทยาศาสตร์พบว่าการถือศีลอดช่วยลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียด ทำให้จิตใจสงบ และช่วยลดความวิตกกังวล ช่วยปรับคลื่นสมอง ทำให้เรามีสมาธิขึ้น ช่วยเพิ่มสารสื่อประสาทที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขและลดอาการซึมเศร้าได้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมช่วงรอมฎอนเราถึงรู้สึกใจเย็นขึ้น มีความสุข และใกล้ชิดกับอัลลอฮ์มากขึ้น การถือศีลอดช่วยเพิ่มอายุขัยทำให้เรามีสุขภาพดีขึ้น งานวิจัยพบว่าการจำกัดช่วงเวลาการกินสามารถช่วยให้มนุษย์มีอายุที่ยืนขึ้น ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคเรื้อรัง ช่วยให้ระบบคุ้มกันทำงานได้ดีขึ้น ช่วยป้องกันโรคหัวใจ และโรคเกี่ยวกับหลอดเลือด การถือศีลอดไม่ใช่แค่ทำให้สุขภาพดีขึ้นในวันนี้ แต่มันช่วยให้เรามีชีวิตที่แข็งแรงในระยะยาวด้วย การถือศีลอดคือของขวัญจากอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ตรัสว่า และการที่พวกเจ้าจะถือศีลอดนั้นเป็นสิ่งที่ดีสำหรับพวกเจ้า หากพวกเจ้ารู้ อัลลอฮ์ไม่ได้กำหนดสิ่งใดให้เราโดยไร้เหตุผล ทุกคำสั่งของพระองค์ล้วนมีประโยชน์ต่อร่างกายและจิตใจของเรา สิ่งที่ดูเหมือนเป็นข้อจำกัดอาจเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าอัลลอฮ์ทรงกำหนดสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเรา แล้วทำไมเราจะไม่ยอมรับมันด้วยใจที่เต็มไปด้วยความศรัทธาการถือศีลอดไม่ใช่แค่เรื่องของศาสนา แต่มันคือของขวัญจากอัลลอฮ์ที่ช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจ มันช่วยล้างสารพิษออกจากร่างกาย มันช่วยควบคุมน้ำหนักและช่วยให้สุขภาพเราดีขึ้น มันช่วยให้จิตใจเราสงบและช่วยลดความเครียดและที่สำคัญ มันทำให้เรารู้ว่าเราสามารถควบคุมตัวเองและอดทนเพื่ออัลลอฮ์ได้ค่ะ